เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะฮะ และนี่คือ Lucky Neko หรือว่า Neko นำโชค หรือว่าเจ้าแมวนั่นแหละแมวนรกนะฮะที่หลายๆคนเขาเรียกกันนะครับผม เวลามันดูดมันก็ดูดยับเลยนะอ่ะวันนี้เกมแมวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะฮะมา วันนี้ก็เอางบมาที่300นะฮะสำหรับ Lucky Neko ของเราสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็เริ่มต้นที่ bet 2นะครับผมนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปใจร้อนนะครับผม อย่าไปใจร้อนนะครับผม เรื่อยๆฮะวันนี้เอางบมาหลักร้อยแล้วก็แบบเล่นทุนน้อยๆนะฮะค่อยๆปั่นไปนะครับผม วันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องลุ้นด้วยกันแหละ คิวมาสวยฮะสอดนี้เรายังไงมีไหลไหม ก็เปิดตัวมาค่อนข้างสวยนะฮะถือว่าได้อยู่ เคมาสอดนี้ฮะคูณ6มา นึกว่าจะเยอะ เยอะแน่หมายถึงเกลือนี่เยอะแน่ <laughs> เกลือนี่โคตรเยอะนะฮะ สอดนี้คูณ6มางดงาม งามก็บ้าแล้ว ขยับไปที่ bet 5นะครับผม ไป รู้สึกว่า bet 2มันยังไงไม่รู้อะมันแบบก้ำกึ่งอะ นี่ซูซีมาช็อตนี้ยังไงฮะ ไม่มีไหลวะ ต้องไหลแล้วแหละ ต้องไหลแล้วแหละ คูณ4มาช็อตนี้ยังไงฮะ10มาครึ่งแผง combo กับ K แล้วก็คูณ6มา25นะฮะ แล้วช็อตนี้เต็มแผงคูณ8มาอีกดอกนี้400นะฮะโอ้โห บอกได้เลยว่าบูมบัมซัมเบ้นะฮะ ตอนจะมาก็มาจัดเลยนะมาดีจัดเลย พอตอนไม่มานี่ก็เกลือแบบเค็มปีเลยนะฮะ super mega มาที่607 43นะฮะ7ที่ไหนก่อน อ่ะ ในเมื่อมันมาดีขนาดนี้ผมก็คงต้องขยับ bet ไปนะฮะ นี่ก็ไม่รอช้านะฮะรีบกดรีบหมุนรีบได้นะฮะถ้าไม่ได้ก็คือตูดแค่นั้นแหละ มาช็อตนี้ครึ่งแผงฮะไหลไหมโอ้โหแล้วพัดแถวแรกไม่มา เสียดายจัด ลองปิดโบไปดู ลองปิดโบดูนะฮะลองเล่นดูอ่ะ มันมีให้เล่นก็เล่นลองเล่นนะลองสลับเล่นดู แล้วก็เบสนะเวลามันเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามันตันๆก็ลดก็ได้เพิ่มก็ได้นะฮะขอแค่แบบให้ขยับเบสอ่ะ จะลดจะเพิ่มก็ได้เราต้องดูงบเราด้วย อ่ะ 10มาช็อตนี้สวยเราเจไหลต่อนะฮะ ซูซี่ไหลตามวายมาแถว2งดงามครับผม แล้วมาอีกครึ่งแผง ไหลมารัวๆเลยนะฮะ โอ้โหก็ถือว่าได้อยู่นะฮะในงบหลักร้อยนะครับผมนะสำหรับเกม Lucky Neko วันนี้ ไม่ถือว่าแย่นะครับ ไปได้อยู่ A มาช็อตนี้คูณ2เนี่ยมา30ผมว่ามันอืดๆแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครสนใจก็หาดูที่ใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย